แคมปัส แล้วก็บังเอิญว่ามีของเล่นแถมกับขนมมาด้วย ซึ่งมันก็จะมีอย่างเงี้ย เป็นเหรียญกลมๆ ตัวนี้เหรียญตัวนี้เรืองแสงได้ด้วยนะคะ เรืองแสงแล้วก็จะมีแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเล่นกันยังไงนะคะ แต่ว่าในซองเขาจะบอกว่าอันนี้น่ะเป็นเหรียญดีด เดี๋ยวมาลองแกะดูตัวที่ยังไม่ได้แกะว่าจะเป็นเหรียญอะไร นี่นะคะทุกคน อันนี้ อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเรืองแสงด้วยอ่ะ จะมีแบบมี power มี power ตรงนี้ แล้วก็จะมีเหมือนแบบว่า เนี่ย เป็น เป็นเหมือนการแบบเล่นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร จำไม่ได้ละ เนี่ย อันนี้เป็นกรรไกร ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นค้อน แล้วก็มีรูปแบบตัวการ์ตูน ตัวการ์ตูน ดูอันนี้ การแกะของเราก็จะแบบใช้ปากเลยนะคะ ใช้ปากกัดเลย อันนี้ อันนี้ก็เป็นค้อน Wonder Woman อันนี้เขาบอกว่าจะมีให้สะสมถึงร้อยแบบเลยนะทุกคน เนี่ย นี่ อันนี้เป็นแบบเหรียญธรรมดา ไม่เรืองแสง แล้วจะมีเหรียญเหรียญเรืองแสงสองเหรียญเนี่ย อันนี้เป็นแบ็คแมน ซึ่งเล่นกันยังไงเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะ หรือว่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย เผื่อว่าเราจะได้เอาไปเล่นบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็เนี่ยเรามารีวิวแค่นี้แหละ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะ